ไหนที่ซ้อมกัน
อ่าที่เรื่องไหนเรามาเรามาทำงานเราต้องทำท่าอะไร อ้าว อ้าว อ๋อฮะ ไหนอ่ะให้พ่อดูซิเป็นไงอ่ะ ซ้อมมา
พาไปดูหน่อยสิลูกหนูนอนที่ไหนคะ ที่นู่นเหรอแล้วใครนอนอยู่
พี่จี
พี่พ
ใช่เหรอี ดูหันไปดูซิใคร
ยวี
อ๋อน้องพี
ไหนยิ้มให้เจเจหน่อย อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอัญญา อัญญาโอเค ไม่งั้นพี่นุชเปลี่ยน เฮ้ โบโบโบ
มันไม่เอาแล้วนะไอ้วะ อันยามาก
พิธียิ้มเป็นสวยได้ลูกพิธียิ้มหล่อๆก่อนพิธียิ้มหล่อๆก่อนคะเออยิ้มหล่อๆยิ้มยิ้มกว้างๆแล้วยิ้มอีกยิ้มอีก พี่พี่พิธียิ้มอีกนะ
บ้านไม่มีทางเลย นอนเลยค่ะ
ยิ้ม
นะไปพักผ่อนก่อนไหมลูก
หรือเราจะเอาก่อนเลยลูก
ไม่ไปนอน
ฮะไม่ต้องมายิ้มเราอ่ะ เขานอนกันอยู่ไม่นอนดู ไหนอาห้าดิอาห้าอาห้าก่อน
โอ้โห
เออ
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ พ่อพ่อนั่ง
พ่อพ่อนั่งเหรอ
เข็นไม่ไหว
ไหวเดี๋ยวพ่อช่วย
ดันสิดันดีๆ
หนึ่งสองสาม ไหวเปล่าไหวเปล่า เดินได้ไหม
อุ้มเขาไปเลยอัญญาอุ้มเขาเลยดีกว่า อุ้มเขาเลยดีกว่า อุ้มยังไงคะอุ้มยังไง อุ้มยังไง เอาแขนกลับมาก่อนเอออุ้ม
หนูจะเล่นตุ๊กตากี่โมงอะลูก ฮะ เล่นอะไรอะลูกไม่เล่นน้ำลายสิเราอะ
เบบีเก่งไหมไหนบอกมามีซิเก่งไหม
เก่งไหม
เก่งมากเก่งมาก
เบบีเก่งไหมคะบอกบอกยายสิเก่งไหม
เก่ง
เออ
พ่อจ๋าพ่อถอยยาได้เลยโอเค โอ้ย
ยาฉี่ อะไรอะ
สีเดียว
อัญญาเก่งไหมคะ
ไทเกอร์
เก่งไหม triangle โอเคแล้วอัญญาเก่งไหมคะ
เก่ง
เหรอเก่งเหรอไหนไหนไหนพี่ว่าอยู่ไหนพี่ว่าไปไหน
เอาไปนั่ง
แต่งหน้าที่ไหน
เจ้า
แต่งหน้าที่ไหนคะ
เจ้า
เสร็จหรือยัง
เจ็ดแล้ว
หนูจะไปดูเหรอคะ ไปดูพี่ว่าแต่งหน้าเหรออ่ะไปไปดูแต่งให้น้องต่ออ่ะแต่งให้น้องด้วยแต่งให้น้อง
เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว
เสาเสร็จแล้วแต่งให้ยาด้วยแต่งให้ยาด้วย
แต่งให้ยาสิ
สวยยัง
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอเคโอ้เบาๆโอ้ช่างคนนี้มือเบาจังเลย
เปียวามั่ง
ให้ยาแต่งให้มั่ง
โอ้โหตบแรงเชียวโอ้โห
โอ้โห อันนี้นะทางท่านเลยเด็กผู้ชาย
แต่งผู้ชายอันนี้เน้นแต่งผู้ชาย
เสร็จแล้ว
สวยยัง
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ฮะ
พร้อมยัง โอเค one two two
เปิดเลยเดี๋ยวป้าเอ็มให้แอบมามีเลยดีไหมอุ้ยอัญญาเก่งเดี๋ยวป้าเอ็มแอบเปิดเลย ไหนแอบเปิดตรงนี้ เฮ้ย ติดไหมเฮ้ย ได้ไหม เปิดได้
ไม่ใช่สีอะไร
สีอะไรคะสีอะไร
ไม่ใช่สีผี
สีบลูป่ะสีบลูป่ะ
ไม่ใช่
และสีอะไรคะ
ก็ยาสีพี
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จ ใส่เสื้อลูกจะร้องทำไม
บินของเขาคือแบบไหนรู้ไหมพี่นะ
อ๋อ โอเค
มาแล้ว
ทำไมจะให้ทำท่านี้ต้องทำ
นี่อัญญาดูท่านี้ แล้วอัญญาทำงานหรือยัง
ฉันยังเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอยังเลยหนูยังไม่ได้ยิ้มให้นะให้ให้นะให้ลุงนักเลยทำเสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ย เอาไปไหนอ่ะอ้วน ถึงไหมคะไม่ถึงเหรอ
ไหนแล้ว
มานี่มาเอาใหม่มาเอาใหม่มา มาแล้วนะไปแล้วเหรอ
ข้างหลัง อันนี้ อันนี้ชื่อ คิว พี คิว พี เลอะตรงนี้อัญญาเลอะตรงไหน
เช็ดปาก
อุ้ย
อุ้ย
เลอะเปล่า
คุกกี้ต้องออกมาที่
นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันโอเคไหม
ถ่ายเสร็จแล้วนะโบพาไปนั่งเล่นน้ำเลย
เพราะว่าเพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของสระเขาบอกว่าต้องให้เด็กทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน โอเคไหมคะ ได้ไหมเดี๋ยวมามีอยู่เป็นเพื่อน ได้ไหมคะ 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 ไม่เอาเหรอคะ ไม่
อุ้ย
ไม่เอาคะ
อ้าวเอาไหมคะไม่เอาหมุนอีกรอบนึงเลยนะ
ไม่เอาเหรอคะ
เฮ้ยอีกรอบนึงเลยนะคะ
เอาไหมคะ
คนที่เป็นหูคือใครฉันนี่แหละ
เอาไหมคะ one
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไหมคะ
โอเค
เอาค่ะ โอเค
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เวียนหัวยัง
มานะเดี๋ยวเดี๋ยวนับนะ one
อย่าหาไหน
two ทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนโบนี่
สีอะไรคะ
สีพิงค์เก่งมากมากให้มามี
อุ้ยใครทำงานเก่งจังเลยอ่ะ หรอแล้วอัญญาทำงานเสร็จยังคะ มามีหรืออายา
มีพี่อ่ะ
เออพี่อัญญาใช่มีพี่อัญญาด้วย
อัญญาจะไปไหนอัญญาไม่กินนม
นั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
ไอ้บายว่าไอ้บายอยากได้นี่ป่ะ
เอออ่ะทำท่านี้ทำท่านี้
ไอ้บาย
ไหนทำสิทำยังไงทำสวยๆสิ
ป้าบึมยอใจ
ไม่ยมกันหน่อย อุ้ย
ป้าบึม
ปลาหมึกกระจับอุ้ย
ปลาหมึก
อุ้ย ขาวเลย
ปลาหมึกจับ
จับเลย เฮ้ย
จุย อายาปลาหมึกจับ อายาปลาหมึกไปหาแล้ว
หนูอย่าคิดมากสิลูก ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมันลูก เย้
อ่ะนอนก่อนสินอนก่อนสิ
ก่อนแล้วนะมันมีทำให้ดูใหม่
ทำท่านี้ด้วย
อันหนึ่งสอง
จับอุ้ยยังยัง
เว้ย ตึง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 
ปีกา
หนึ่งสองสาม เอฟ
พ่อพ่อ
ไม่ใช่พ่อพ่อใช่หรือเปล่า พ่อพ่ออยู่ไหน
ใช่
ใช่เหรอ
เอ้ายังไงล่ะ
คนไหนพ่อพ่อ
คนไหนพ่อพ่อ
อ๋อคนนี้
คนนี้แล้วคนนู้นน่ะคนนู้นน่ะใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
คนนู้นก็ใช่เหรอ
ไป
อ่ะพี่วานไปหาพี่ฟ้าก่อนเก่งค่ะ
โอ้โห โอ้โห ลงนอนทันที
คนนี้มาไม่ต้องปรับประโลมเลยเลยปัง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 
พร้อมกันลูกพร้อมกันลูก
เชิญเลยครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม ลูกชายบอกว่าลูกชายอยากมามาก